ที่ชวนชมไปเปิดเทคนิคชาวสวนเมืองจันทบุรีนะคะที่เขามีวิธีการบังคับให้มะยงชิดออกดอกและออกผลก่อนฤดูกาลโดยการใช้หลอดไฟเป็นตัวช่วยว่าแต่หลอดไฟเนี่ยจะช่วยได้อย่างไรตามไปหาคำตอบกันค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมคะที่เห็นเปิดไฟสว่างไสวไม่ได้มีงานอะไรกันนะคะแต่เป็นการเปิดไฟส่องสว่างให้กับต้นมะยงชิดในยามค่ำคืนค่ะเป็นพิธีการที่นายเฉลิมเวชสรรเสริญชาวสวนมะยงชิดบ้านสันติพัฒนาตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเลือกใช้ในการเร่งให้มะยงชิดที่เขาปลูกเนี่ยออกดอกก่อนฤดูกาลซึ่งวิธีนี้เนี่ยนายเฉลิมบอกว่าจะทำให้ต้นไม้มีแต่เวลากลางคืนซึ่งเป็นเทคนิคที่จะทำให้ต้นไม้ไม่ได้หลับคุณผู้ชมเพราะว่ามีแสงสว่างตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนซึ่งผลจากที่ต้นไม้ไม่ได้หลับหรือไม่ได้พักผ่อนก็จะทำให้ต้นไม้เครียดแล้วก็ออกดอกเร็วกว่าฤดูกาลนั่นเองค่ะ เรามาดูเทคนิคการส่องไฟแสงสว่างนี้นะคะนายเฉลิมบอกว่าจะทำให้ ออกดอกพร้อมกันทั้งต้นเลยคุณผู้ชมคะแล้วก็ติดผลดกด้วยนะคือแต่ละสวนเนี่ยก็จะใช้ไฟหลากสีเปิดไว้ทั้งคืนเลยจนครบสิบคืนเต็ม จากนั้นก็จะเก็บไฟออกแล้วค่ะแล้วก็ทำการพ่นยาบำรุงดอกรวมระยะเวลาการเก็บเกี่ยวผลผลิต เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ วันประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนนะคะก็จะมีผลผลิตมะยงชิดชุดแรกของปีออกมาจำหน่ายค่ะ คุณผู้ชมคะคือปกติเนี่ยถ้าหากปล่อยให้มะยงชิดออกดอกตามธรรมชาติโดยไม่ใช้เทคนิคการส่องไฟส่องสว่างมาช่วยก็จะใช้เวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนนะมะยงชิดนะคะถึงจะออกดอกติดผล ซึ่งการใช้เทคนิคนี้ช่วยให้การติดดอกนั้นเร็วขึ้นค่ะที่สำคัญทำให้ชาวสวนได้ผลผลิตมะยงชิดออกดอกก่อนฤดูกาล จริงๆเนี่ยชาวสวนมะยงชิดที่นครนายกก็เคยใช้เทคนิคนี้แล้วได้ผลมาหลายสวนแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชมและนี่ก็คือวิธีการบังคับให้มะยงชิดออกดอกและติดผลเร็วก่อนฤดูกาลด้วยการใช้หลอดไฟมาเป็นตัวช่วยสำคัญนั่นเองค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ